คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมสูตรคำนวณนะครับ หวยฮานอยนะครับสองตัวเน้นรูดนะครับในรอบพิเศษนะครับปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่เก้านะครับกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะครับครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับในงวดวันที่แปดนะครับกรกฎาคมนะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับสำหรับสูตรแนวทางนะครับก็เน้นรอบให้เข้านะครับในรอบปกตินะครับหรือว่านอยรัฐบาลนะครับผมเนาะก็เน้นรอบอยู่ที่สี่นะครับสำหรับสูตรของเรานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะครับของวันที่เจ็ดจะเป็นของวันที่แปดนะครับท่านก็แคปไว้ชอบไว้นะครับผมเนาะก็จะมีเลขหลักหน่วยบนนะครับเมื่อวานนะครับแล้วก็จะมีเลขหลักหน่วยบนในรอบพิเศษนะครับอันนี้รอบเฉพาะกิจแล้วก็เรามีเลขหลักสิบบนนะครับ หลักสิบล่างนะครับผมในรอบพิเศษแล้วก็จะมีเลขหลักหน่วยบนนะครับในรอบปกติตัวเด่นนะครับ แล้วก็จะมีเลขหลักหน่วยล่างนะครับในรอบปกติแล้วก็จะมีเลขหลักหน่วยล่างในรอบ วี พี นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับในงวดวันที่แปดนะครับผมเนาะก็เข้านะครับผมเมื่อวานนะครับ ก็เน้นนะครับผมเน้นอยู่ที่สี่กับเจ็ดนะครับโฟกัสอยู่ที่สี่กับเจ็ดนะครับสายสี่ก็เด้งนะครับเมื่อวานนะครับอ่าถ้าสายรูดก็จะเข้าสี่ศูนย์นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็จะมาเข้าสี่สี่นะครับในรอบปกตินะครับแล้วก็จะมาเข้าสี่หกนะครับในรอบปกตินะครับก็เจาะให้เข้าอยู่นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับผมก็พลาดยากนะครับผมเนาะสำหรับสูตรสองตัวเน้นรูดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับมีความโชคดีอยู่เรื่อยๆนะครับผมกับสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่เก้านะครับผมแอดมินก็ได้ตัวเลขแนวทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขเด่นนะครับที่วงกลมไว้นะครับ แนวทางในงวดวันที่เก้านะครับผมเนาะมีเลขหลักสิบหลักหน่วยนะครับหน่วยล่างหน่วยบนนะครับผมเนาะในงวดวันที่เก้านะครับเป็นตัวเด่นนะครับสำหรับเม็ดเดียวหรือสองตัวจะเป็นตัวไหนนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผมเนาะ สำหรับงวดวันที่เก้านะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับเราก็ไปชมผลงานนะครับผมว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับผมหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่แปดนะครับ อ่าแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็ขออนุญาตย้อนไปชมนะครับผมเนาะตัวเลขแนวทางพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมมาแล้วนะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขเด่นนะครับแอดมินก็คัดลงตัวตารางเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะที่เป็นสูตรวิ่งล่างวิ่งบนนะครับผมเนาะตัวเลขที่คัดออกมานะครับลงตารางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะในงวดวันที่แปดนะครับเลขเจ็ดนะครับเราก็มาดูเลขเจ็ดมาไหมครับเลขเจ็ดก็มานะครับผมเนาะมาเลขวิ่งนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับเลขสี่มาไหมครับมานะครับมาสามเด้งนะครับ เลขหนึ่งมาไหมครับเลขหนึ่งโดนเก็บนะครับผมวันนี้นะครับ เลขหนึ่งไม่มานะครับผมเนาะเลขสองนะครับผม เลขสองเจาะวันเราวันนี้นะครับผม ไม่มานะครับผมเนาะเลขเก้ามานะครับผมสำหรับเลขสาม ก็มานะครับผมวันนี้นะครับมาแค่สี่คู่นะครับผมเนาะไม่มาสองคู่เราก็จับตัวเด่นได้อยู่นะครับผมเนาะเด่นสี่กับเด่นเจ็ดนะครับ สายวิ่งสายรูดสี่นะครับผมก็จะเข้านี่นะครับผมเนาะเข้าเจ็ดสี่ศูนย์นะครับแล้วก็มาเข้าสี่สี่นะครับแล้วก็มาเข้า สี่หกนะครับผมสำหรับเจ็ดนะครับก็จะมามาเลขวิ่ง นะครับเมื่อวานนะครับเนาะนะครับ ครับผมสำหรับเน้นรอบนะครับผมเนาะเน้นรอบนะครับ เน้นรอบนะครับก็ได้อยู่ที่หนึ่งนะครับรอบนี้ไม่มานะครับผมเนาะ สำหรับปกติได้เฮนะครับผมเนาะ เจาะสี่นะครับมาสองเด้งนะครับมาสี่หกนะครับเนาะสี่หกแล้วก็สี่สี่นะครับสำหรับสี่สี่แอดมินให้เป็นเลขกันเบิ้ลนะครับผมเนาะนี่นะครับก็ถือว่าเข้านะครับผมเนาะสองเด้งนะครับผมเนาะก็ถือว่าได้เฮนะครับ สำหรับรอบ วี ไอ พี นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่เจ็ด เจ็ดเก้ามาออกแปดเก้านะครับผมเนาะ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับแอดมินเจาะให้นะครับผมหกแปดตัวนี้นะครับผมเนาะแอดมินก็ว่า เจาะให้สองตัวนะครับที่แรกๆเป็นเด่นเจ็ดหก เจ็ดเก้าอันนี้หกห้า หกนะครับผมเนาะ ก็เด่นให้อยู่ที่หกห้ากับ หกห้านะครับผมแล้วก็หกแปดกับหกห้านะครับผมเนาะก็ถือว่าเข้านะครับผมเนาะหกแปดในรอบพิเศษนะครับ เข้าสามเด้งหนึ่งเด้งสองเด้งสามเด้งนะครับผมเนาะก็เกียบเข้าห้าหกแต่เป็นห้าเก้านะครับผมเนาะก็เข้าเบิ้ลด้วยนะครับก็ถือว่าสี่เด้งนะครับ สี่สี่ หกแปดแล้วก็สี่หก อ่า สามเด้งนะครับผมนอกจากขอโทษขออภัยนะครับก็ถือว่าเข้าสามเด้งอยู่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับ อ่าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเนาะที่มีความโชคดีกับตัวเลขแนวทางนะครับสายวิ่งสายรูดได้เฮนะครับ สายเจาะก็ได้เฮเหมือนกันนะครับอ่าก็โอเคนะครับครับผมสำหรับงวดวันที่เก้านะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปรับชมตัวเลขแนวทางพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับวันที่เก้าก็มาแล้วนะครับผมสำหรับเลขเด่นของเรานะครับก็จะเป็นเลขหลักหน่วยบนในรอบเฉพาะกิจเลขหลักหน่วยบนในรอบพิเศษเลขหลักหน่วยล่างในรอบพิเศษเลขหลักหน่วยล่าง ในรอบปกติเลขหลักสิบนะครับหลักสิบ ในรอบหลักสิบบนในรอบ วี พี นะครับแล้วก็เลขหลักหน่วยล่างในรอบ วี พี นะครับก็ได้จดลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขนะครับเด่นๆนะครับสำหรับเน้นรูดนะครับก็คือเน้นสี่นะครับผมกับแปดนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ สำหรับเจาะนะครับผมรอบแรกก็จะเจาะที่หกนะครับก็จะมีศูนย์หกนะครับ หกหนึ่งนะครับหกเจ็ดนะครับแล้วก็หกแปดนะครับตัวเด่นก็เป็นศูนย์หกนะครับ ศูนย์หกแล้วก็หกเจ็ดนะครับผมเนาะตัวนี้เป็นหกเจ็ดนะครับ สำหรับหกหนึ่งแล้วก็หกแปดก็ต้องลองนะครับผมวันนี้ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผมเนาะนะครับก็มาไปกันต่อนะครับในรอบปกตินะครับก็อยู่ที่สี่นะครับก็จะมี สามสี่นะครับ สี่สี่แล้วก็สี่ห้าแล้วก็หกสี่นะครับตัวเด่นก็จะเป็นสามสี่นะครับแล้วก็สี่สี่นะครับส่วนสี่ห้านะครับผมแล้วก็ หกห้าก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาไปกันต่ออย่างจวดในรอบ วี ไอ พี ตัวเด่นก็จะเป็นแปดหก แปดเจ็ดนะครับ แปดเก้าแล้วก็ศูนย์แปดตัวเด่นก็จะเป็นแปดหกนะครับแล้วก็แปดเจ็ด นะครับ ส่วนอันนี้แปดเก้านะครับผมเนาะ แปดเก้านะครับผมไม่ใช่เก้าเก้านะครับแปดเก้ากับศูนย์แปดคือตัวรองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับชุดเด่นสามตัวรอบปกตินะครับอยู่ที่หกศูนย์หกคือตัวเด่นนะครับตัวรองก็เจ็ดหกเจ็ดนะครับผมสำหรับตัวรองนะครับ สำหรับสามตัวรอบปกตินะครับผมห้าสามสี่ตัวเด่นนะครับเก้าสี่สี่ก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสุดท้ายท้ายสุดนะครับในรอบ วี ไอ พี ยกสุดท้ายนะครับตัวเด่นก็เป็นศูนย์แปดหกนะครับแปดหกแปดลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับชุดเบิ้ลก็จะมีอยู่สี่ สาม สามคู่นะครับก็จะมีอยู่สี่ สี่ หก หกแล้วก็แปด แปดนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องนะครับเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่ชื่นชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในครั้งต่อๆไปนะครับจากทางช่องนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ